ในเยาว์วัย คงเคยได้ชมภาพยนตร์ไทยหลายเรื่อง ที่มีฉากบู๊และยิงกันริมภูเขา เมื่อครั้งยุคทองของภาพยนตร์ไทยเฟื่องฟู บ่อลูกรังสีแดงเป็นภาพชินตา จนมีบางคนแซวว่าต้องมีฉากระเบิดภูเขาเผากระท่อม เป็นความบันเทิงสนุกสนานมาก ในงานวัดยามค่ำคืนเมื่อหลายวันก่อน ผ่านไปทางคลองสังเหน่ ทางตำบลบางในศรี เห็นกลุ่มจักรยานของโกไข่ จอดรถกินลมชมวิว กันที่ลานลูกรัง ตัวแกปีนขึ้นไปบนหน้าผา ยืนเด่นโดยท้าทายให้เพื่อนถ่ายภาพ วันนี้ผ่านไป เลยแวะไปชม เห็นแล้วเกิดจินตนาการถึงฉากไล่ล่าในภาพยนตร์ไทยผมเห็นแถวนี้มีภูมิทัศน์เหมือนกับที่นี่หลายแห่ง ที่ใช้รถตักดินค่อยแซะจนเห็นภูเขาเป็นหน้าผาสูงชัน ด้านบนเป็นป่าไม้เบญจพรรณ มองดูรอบๆเข้าใจว่าเจ้าของตักดินไปถมที่อื่น บางส่วนตักเข้าไปเนินภูเขาจนทำให้เหลือกลายเป็นหน้าผาสูงชัน ทางขึ้นเป็นหินมีคมแต่มีร่องรอยคนเดิน ท้าทายให้ลองเดินขึ้นไปชมความงามเบื้องบน ค่อยก้าวเท้าขึ้นไป เห็นวิวทิวทัศน์ได้ไกล เป็นความงามที่แปลกตา แต่ฉันโงกมองมาด้านล่าง เออ หวาดเสียวเหมือนกันนะครับรอบบริเวณอีกฝั่งฟากถนนเป็นป่ายาง มองลงไปเห็นหลังคาบ้านที่อยู่ใกล้ ดูระยะแล้ว หากหล่นลงไปคงต้องจองวัดได้เลย ภาพความงามบางครั้ง แลกมาด้วยความเสี่ยงเหมือนกันครับ ที่เวิ้งไกลลิบ ริมขอบฟ้า ใกล้ภูเขาโน้นคือตัวเมืองตะกั่วป่า มองไปที่ถนนด้านข้าง เห็นรถผ่านมาคันเล็กนิดเดียว ชีวิตคนเรามักคิดแต่ตอนขาขึ้น ไม่ค่อยคิดถึงขาลง แล้วตอนลงทำไงล่ะครับเนี่ย เห็นคมหินแล้วเสียวเท้า ค่อยย่องไต่ผาลงไป เพราะไม่ได้เตรียมความพร้อม รำพึงกับตัวเองว่า ใส่รองเท้าแตะไต่ผานี่ใครบอกใครสอน ไม่รู้ข้อเข่าจะเสื่อมหรือเปล่างานนี้ ไม่เจียมสังขารเลย ในที่สุดลงมาถึงพื้นโดยสวัสดิภาพ เงยหน้าขึ้นไปมองอีกครั้ง หน้าผาสูงชันเอาการทีเดียว ถึงไม่เรียกว่าผาหำหดก็ทำเอาเหี่ยวได้เหมือนกันงานนี้ บรรยากาศยังน่าสนุกสนาน เป็นสถานที่ถ่ายฉากบู๊ของภาพยนตร์ไทยได้อย่างสบายเลยครับ เห็นแล้วนึกถึงสรพงษ์ จารุณี และงานวัดที่มีหนังกลางแปลงยามเยาว์วัย